สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับผมมาแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูวิธีการติดตั้ง Monster Hunter และเล่น Monster Hunter ใน Ubuntu กัน ซึ่งในท้ายคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดตั้ง Driver เพื่อให้เราสามารถใช้งานจอย Xbox ซึ่งจอย Xbox วันที่เราจะใช้งานเนี่ยเราจะต่อกับ Ubuntu ของเราผ่าน Bluetooth ก่อนที่เราจะเริ่มกัน ตอนนี้ผมมี Patreon แล้วสำหรับผู้ที่อยากจะสนับสนุนผลงานของผมก็สามารถเข้ามาสนับสนุนผ่าน Patreon ได้ ซึ่งผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ description Ubuntu ที่ผมนำมาใช้งานครั้งนี้ก็คือ Ubuntu เวอร์ชัน ยี่สิบจุดศูนย์สี่ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า Steam เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่เจ๋งมากๆในปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเราใช้งาน Linux อยู่ เพราะว่าเราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านกำแพงที่เรียกได้ว่าการเล่นเกมโดยไม่จำกัดแพลตฟอร์ม หมายความว่าต่อให้เกมนั้นเนี่ยจะทำออกมาเพื่อ Windows โดยเฉพาะ แต่เรารัน Linux อยู่ เราก็สามารถที่จะเล่นเกมนั้นได้ อย่างในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการเล่น Monster Hunter แต่จริงๆมันสามารถใช้ได้กับเกมแทบทุกเกม ถ้าเล่นผ่าน Steam นะ เปิด Steam ขึ้นมา ใน Steam ถ้าเกิดว่าไปดูตรง Monster Hunter เนี่ยจะเห็นว่าผมไม่สามารถที่จะเล่น Monster Hunter ได้ ถ้าเกิดว่าเราเปิดเข้ามาหน้าจอ Monster Hunter จะเห็นว่าปุ่ม Install เนี่ยเราไม่สามารถกดได้เนื่องจากว่าเกมนี้มันเปิดสำหรับ Windows เท่านั้น ดังนั้นเราต้องไปเปิด Steam Play ก่อน วิธีการก็คือเข้าไปตรง Steam เลือก Setting และไปตรงที่เมนูท้ายสุดครับ คือ Steam Play ตรงนี้กด Enable Steam Play for all other titles พอเรา enable แล้วเนี่ย ตรง Run Other Title with เนี่ย ให้เลือกเป็น Proton ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นเวอร์ชันล่าสุด เมื่อเรากดโอเคแล้ว เราก็จะ Restart Steam แล้วก็เปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้พอเราเข้ามาที่เมนูของ Monster Hunter World เราก็จะพบว่าเราสามารถที่จะ install ได้แล้ว ก็กด install ไปเลย ก็เนื่องจากว่าไฟล์มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว เดี๋ยวผมก็จะขอข้ามไปตอนที่ติดตั้งเสร็จแล้วเลยละกัน โอเค ตอนนี้เราติดตั้งเกมเสร็จแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเกมผมกลัวว่าจะตกใจกัน เพราะว่าเห็นว่าภาพมันอาจจะดูไม่สวยหรือ frame rate มันอาจจะไม่ค่อยดี เนื่องจากเครื่องนี้มันเป็นโน้ตบุ๊ก แล้วก็ไม่ใช่โน้ตบุ๊ก และก็ไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่สร้างมาสำหรับการเล่นเกม ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าสเปคมันไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นเกมใหญ่ๆอย่าง Monster Hunter เท่าไหร่ โดยเฉพาะการ์ดจอที่เป็นการ์ดจอตัวที่ไม่แรง แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าใครที่มีสเปคเพียงพอสำหรับการเล่นเกมนี้ สามารถเล่นได้แน่นอน ตอนนี้ผมติดตั้งเกมเสร็จแล้ว ผมก็จะเข้าไป เนื่องจากว่าสเปคของเครื่องและผมก็กำลังอัดภาพวิดีโอหน้าจอไปด้วย มันก็เลยทำให้ดูกระตุกนิดนึง แต่ถ้าไปเล่นจริงๆเนี่ยไม่กระตุกขนาดนี้แน่นอน และถ้าสเปคเป็นสเปคที่เหมาะกับการเล่นเกมเกมนี้แล้วเนี่ย บอกเลยว่าเล่นได้ไม่มีปัญหา โอเค ตอนนี้เราสามารถที่จะเข้าเกม Monster Hunter ได้แล้ว ถ้าเกิดว่าใครมีจอยก็สามารถเอาจอยมาต่อเล่นได้เลย แต่ว่า ถ้าเกิดว่าใช้จอยที่เป็นจอยสำหรับ Xbox อาจจะมีปัญหาที่ว่าเราพยายามจะต่อจอย เราไม่สามารถต่อได้ อย่างในที่นี้เนี่ยของผมเป็นจอย Xbox One แบบ Wireless แต่อันนี้ผมพยายามจะต่อก็ต่อไม่ได้ คือต่อให้เสียบตัว receiver ไว้แล้ว แล้วก็พยายามจะต่อก็จะเห็นว่าไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลย ต่อผ่านบลูทูธไม่ต้องพูดถึงเลย ก็คือต่อไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวผมจะติดตั้ง driver เพิ่มเติมสำหรับจอย Xbox ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการ configure บางส่วนเพิ่มเพื่อที่จะสามารถต่อจอยนี้ได้ แล้วก็จะต่อผ่านบลูทูธด้วยเพื่อสะดวกในการใช้งาน วิธีการก็พิมพ์คำสั่งนี้ครับ sysfsutils เดี๋ยวผมจะใส่คำสั่งไว้ตรง description ด้วยเพื่อที่จะได้ก๊อปไปวางกันได้เลย ก็พอติดตั้งเสร็จก็จะมีส่วนที่ต้อง configure เพิ่มเติมเล็กน้อย ก็คือเปิดไฟล์ sysfs dot config ขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วจะเปิดผ่าน text editor ตัวไหนก็ได้ อันนี้ผมเปิดผ่าน vi แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดอาจจะเปิดผ่าน nano ก็ได้ ผมจะใส่คำสั่งไว้ที่ description เหมือนเดิมนะครับ พอเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาแล้ว เพิ่มข้อความนี้เข้าไปที่บรรทัดสุดท้าย จากนั้นก็เซฟ restart เครื่องครั้งหนึ่ง พอเรา restart เครื่องเสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเชื่อมต่อกับจอย Xbox แล้ว แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อจอยได้เลย พอเข้าเกม เกมก็จะมองเห็นแล้วว่าผมเชื่อมต่อจอยอยู่ เดี๋ยวลองเข้ามาวิ่งสักนิดนึง โอเค ก็จะเห็นว่าจอยใช้งานได้ ก็เพียงเท่านี้ครับ เราก็สามารถที่จะเล่น Monster Hunter World บน Ubuntu ได้แล้วนะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรหรือติดตรงไหน ก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลย หรือจะไปพูดคุยกันที่ Facebook Fanpage ก็ได้ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ